God, good job.
I think that was, I think that was
Wow.
no.
I'm not even feel it. <laughs> Good job, high five. ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ ก็นักเรียนมาถึงก่อน ก็ปกติต้องบินตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ชอบนัดนักเรียนมาก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ นักเรียนก็ยังมาก่อนเรา เรามาตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะบินไปไหนกันค่ะ Hi, how are you?
Good, how are you?
Good. You ready to fly today?
I'm absolutely ready.
What's your name?
Amar.
Go where you original come from.
I am from San Francisco Bay Area, born and raised in San Mateo, and uh, I love flying here.
Nice.
I think it's one of the best places to do that in the world.
So you're lucky today. I'm gonna let you do whatever you want today.
Oh my God, I'm really excited. That's very fun.
<laughs> What what you wanna do?
Uh, how about we go for a bay tour?
Bay tour. We're gonna go San Francisco Bay tour.
Yeah. Right on.
Yeah.
Yep.
Okay.
S F, Golden Gate, everything.
So
I'm excited.
we're gonna talk about what we're gonna do and uh, we're gonna go fly. Let's go.
Let's do it.
ที่จริงก็เดินมาก็ได้นะคะ แต่ชอบขับรถในสนามบินนะคะ มันได้ความรู้สึกแบบสนุกดีค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ Hey, you walk so fast.
Just really excited.
<laughs> นักเรียนเดินเร็วมาก คือแบบเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นที่จะได้บินนะคะ ก็ก็มาดูกัน เดินเดินไม่รอเลยอะตอนนี้เราก็จะมาบินเครื่องนี้นะคะ ชื่อเซสนานะคะ ถือว่าเป็นเครื่องที่โอเคเครื่องหนึ่งนะคะ Thank you.
Here you go, teacher.
<laughs> Hey. Oh, we're gonna fly G one thousand today. Fancy.
What's up?
What are you looking for?
Contaminants in the fuel.
Good.
Very blue, very clean, good to go.
You know, sometimes I like to smell too, 'cause I'm crazy. Yeah.
I like it.
<laughs>
Secret ingredients, you'll never know.
คือคือสอนนักเรียนว่า
You know what? You know what my
what, what he do? He tasted it? Oh my god. ตอนแรกคิดว่าเราบ้าเลยนะคะ ที่เราบอกว่าเราชอบดมน้ำมันอะไรเงี้ย ตอนนั้นเขาบอกว่ามีมีบางคนอะชิมด้วยซ้ำ
After rotation below five hundred feet, personal minimums. I'm gonna put it down in the marsh since we're gonna be in a left turn.
Okay.
Above five hundred, uh, turn back to the pattern and then, uh, come in for a landing at any surface.
Sound good to me.
Any, any questions?
All right, next.
Cool.
What next?
All right. Engine start. Straight right behind. Clear!
He is so loud.
ก่อนจะสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งนะ คะ จะต้องบอกว่าเคลียร์ก่อนนะ
All right, oil pressure's in the green, avionics off, flaps up.
คะ เพื่อให้ สิ่งที่อยู่รอบเครื่องนะคะ ให้หลบออกไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญค่ะ
All right. Runway's clear. Wind down the runway.
And heels to the floor.
สนามบินโอ๊กแลนด์นะคะ ก็มีเครื่องบิน land มากมายนะคะ ส่วนทางซ้ายก็เป็นเมืองซานฟรานซิสโก ซึ่งเรากำลังจะไปที่นั่นกันนะคะ คลิปก็บอกว่าสัญญาว่านักเรียนว่าจะพามาบินเล่นๆชิวๆแต่บางครั้งเราก็ต้องแอบสอนอะไรไปในตัวด้วย คือก็บอกให้นักเรียนแบบว่าเขาเรียกบิน steep turn ใช่ไหมคะ ก็ให้ใช้ตึกตรงนั้นนะคะสูงๆในซานฟรานนะคะ ฝึกในการทรงตัวเครื่องบินก็เป็นการฝึกไปในตัวและนักเรียนก็ได้ชมวิวไปในตัวด้วยค่ะ ตอนนี้ก็พานักเรียนมาที่สนามบินชื่อซานตาโรซานะคะ ก็เป็นที่ปลูกไวน์ที่ชื่อดังที่หนึ่งนะคะ นักเรียนชอบมาทำ cross country ก็จะบินจากที่หนึ่งมาที่หนึ่งนะคะ ก็มาดูว่านักเรียนคนนี้จะ land เป็นยังไงนะคะ รอดูอีกไม่กี่วินาทีค่ะ
I've done, I've landed in worse. <laughs>
คือเขามาค่อนข้างสูง เราก็ต้องช่วยเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงค่ะ
Oh my God, good job.
I think that was, I think that was,
Wow.
you know.
I'm not even feel it. <laughs> Good job, high five.
That's the smoothest one I've done in a while.
วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ได้รับอนุญาตให้เข้ามาบินใกล้สนามบินหลักของเมืองนี้นะคะ สนามบิน เอฟ เอฟ โอ นะคะ หรือ San Francisco นะคะ ปกติเขาจะไม่ให้เข้ามายุ่งในย่านนี้เลย เพราะว่าเครื่องบินใหญ่เขาเข้าออก แต่วันนี้โชคดีรับอนุญาตนะคะ คือคือนี่คือได้เข้ามาใกล้มากที่สุดและเห็นว่าเครื่องบินนะคะ มากมายเห็น Korean Air สีฟ้าๆไหมคะ แล้วก็ได้เข้ามาเขาก็จะบอกว่าเออเข้ามาได้แค่นี้ แล้วก็บินต่ำได้แค่นี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยบินมา ส ดีแล้วแถวนี้คือได้เข้ามาใกล้สุดคือแบบปลื้มมาก โชคดีมากค่ะ เอาฝ่าบรรยากาศให้ดูนะ เห็นไหมถ่ายรูปใหญ่เลย <laughs> ค่ะ
You can get some.
Deep can.
Woohoo! Good job!
Zero.